สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณ Kru Kwan ก็จะมาสอนในเรื่องอิทธิพลของศาสนาที่มีผลต่องานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนต้องรู้จักที่มาก่อนนะคะว่าอิทธิพลของศาสนาที่มีผลต่องานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นเป็นยังไงนะคะ ศาสนาเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษนะคะได้ยึดปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณ ศาสนาเป็นบ่อกเกิดแห่งความสันติสุข ศาสนาทุกศาสนานะคะ ต่างก็จะมีจุดมุ่งหมายเสริมสร้างให้เป็นคนดี ในทางด้านศิลปะนะคะ ศาสนามีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ โดยเฉพาะในท้องถิ่นต่างๆนะคะ หนึ่ง สำหรับงานจิตรกรรมนะคะ ก็จะเป็นจุดมุ่งหมายในการสร้างสรรค์งานจิตรกรรมนอกเหนือไปจากการประดับตกแต่งอาคารให้สวยงามแล้ว ยังใช้เป็นสื่อในการอธิบายเรื่องราวทางศาสนาอีกด้วยนะคะ เช่น จิตรกรรมฝาผนังในพระที่นั่งพุทธไตรสวรรค์ กรุงเทพมหานคร เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวพุทธประวัติ ซึ่งกล่าวถึงเรื่องราวของพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จขึ้นไปยังดาวดึงส์เทวโลก เพื่อทรงแสดงพระธรรมโปรดพุทธมารดา และหลังจากจำพรรษาอยู่เป็นเวลาสามเดือน แล้วจึงเสด็จลงมาจากดาวดึงส์เทวโลก และอีกภาพหนึ่งนะคะ เป็นภาพจิตรกรรมไทยนะคะ เป็นผลงานของอาจารย์มนเทียนชูเสือหึงนะคะ ภาพวาดนี้ก็จะเป็นงานจิตรกรรมไทยสมัยใหม่ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ตอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานนะคะ สอง งานประติมากรรมนะคะ ผลงานส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างรูปเคารพและรูปตกแต่งสถาปัตยกรรมทางศาสนา มีทั้งการปั้นด้วยปูน ลงรักปิดทอง หล่อด้วยโลหะ แกะสลักจากหินและไม้ ผลงานประติมากรรมเหล่านี้เป็นผลงานที่สร้างขึ้นโดยการถ่ายทอดความงาม ทางอุดมคติ ความสงบนิ่ง ความเมตตา และความศรัทธานะคะ เช่น พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลี ศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถ พระพุทธรูปปางมารวิชัยทรงเครื่อง วัดหน้าพระเมรุราชิการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประติมากรรมตกแต่งหัวเสา และหน้าบันแสดงถึงลักษณะความอ่อนช้อยของเส้นและความมั่นคงของงานสถาปัตยกรรมนะคะอ่ะหน้าบันก็จะเป็นหน้าบันพระอุโบสถวัดเขาบันได จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เป็นงานประติมากรรม ลวดลายประดับตกแต่งส่วนประกอบของสถาปัตยกรรมนะคะ สาม งานสถาปัตยกรรมนะคะ เนื่องจากชนชาติไทยนับถือศาสนาที่ต่างกันไปตามท้องถิ่นและความเชื่อนะคะ ดังนั้นสถานที่ประกอบพิธีกรรมจึงมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามแต่ละศาสนา เช่น โบสถ์ วิหาร เจดีย์ และปรางค์นะคะ ตัวอย่างวิหารนะคะ ด้านบนสุดนะคะ ก็จะเป็นพระวิหารพระพุทธศรีศากยมณีนะคะ ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ ส่วนโบสถ์นะคะก็จะเป็นโบสถ์อัสสัมชัญนะคะ ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนะคะ ส่วนเจดีย์นะคะ คุณ Kru Kwan ก็จะยกตัวอย่างนะคะ สักสองสถานที่นะคะ เช่น พระธาตุดอยสุเทพนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ และพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะ ส่วนปรางนะคะ ก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีทั้งศาสนาพุทธและศาสนาฮินดูนะคะ มีลักษณะคล้ายปราสาทย่อส่วนนะคะ นิยมสร้างด้วยศิลาแลง หินทราย อิฐนะคะ บางส่วนก็จะฉาบปูนประดับลวดลายด้วยนะคะ เช่น พระปรางวัดอรุณราชวรารามนะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ และพระปรางวัดพระรามนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สี่ งานหัตถกรรมนะคะ เป็นงานทัศนศิลป์ที่มีความเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในท้องถิ่นนะคะ ผลงานทัศนศิลป์บางชิ้นสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หรือความเชื่อต่างๆ เช่น ตาลปัตรใบลาน เป็นพัดใบตาล มีด้ามสำหรับพระสงฆ์ใช้ในพิธีกรรม อีกภาพหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตุงธงของทางภาคเหนือนะคะ โดยมากเป็นธงแขวนตุงส่วนมากทำขึ้นใช้ประกอบในพิธีต่างๆ ตามความเชื่อของชาวเหนือ ซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับประเพณีและพิธีกรรมเนื่องในพระพุทธศาสนานะคะ เมื่อนักเรียนทราบเกี่ยวกับเรื่องอิทธิพลของศาสนาที่มีผลต่องานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะตอบคำถามใบกิจกรรมที่ หก ของคุณ Kru Kwan นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru Kwan ฝากเรื่องอิทธิพลทางศาสนาที่มีผลต่องานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ